สวัสดีครับนี่ช่องหมีเล่นเกมนะครับ วันนี้เราสอนแบบรับ Grimoire ฟาร์มไปฟาร์มไม่ Mastery ของ Grimoire แล้วก็มารับ แล้วก็มารีวิวเวทไฟนะครับสี่แฉก ซึ่งถ้าเราเกิดจากเบื้องต้นให้เราบินขึ้นมาครับ กด F นะครับในการบินหรือว่าอะไรเขาตักก็ไปกดปุ่มบินเลยครับไฟครับ ให้เราบินมาที่หอคอย Grimoire ตรงนี้ครับเป็นหอคอยสูงๆสีเทาเขา ให้เรามาตรงนี้ครับ จะมีประตูหน้าอยู่ครับ ประตูหน้าจะเปิดทุกสามนาทีครับ แล้วก็จะหายภายในหนึ่งนาที เมื่อเข้าแล้วต้องเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในปุ๊บ เราจะได้รับสุ่ม Grimoire หนึ่งครั้งฟรีครับสำหรับเวลเล่นใหม่ เมื่อได้ Grimoire มาแล้ว ให้เราสามารถฟาร์มเวลฟาร์มเวลตรงนี้ได้นะครับ ฟาร์มเวลที่ monster ทุกตัวครับในเกมนะครับตั้งแต่บอสเรียมอน monster ปกติครับ ซึ่งมอนแต่ละตัวก็ drop เอ็กซ์ พี ต่างครับ นี่ของมอนที่เป็นตัวนี้ครับ เป็นโจรจบที่สามพันเก้าร้อยครับ ส่วน ส่วนหมูป่าจบที่พันเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันสามสิบสี่ครับ ส่วนมอนที่เป็นโกเลมหินตรงนั้นครับจะเป็นเวลของพันสองร้อยแบบสองหมื่นสี่พันซึ่งเยอะมากสุดในเกมครับตอนนี้ ซึ่งการฟาร์มนะครับการยิง skill ใส่หรือว่า เอ็กซ์ พี ใช้ใช้ธนูแล้วกันครับธนูกด drop จากบอสไม่ใช่ ธนู drop จาก หมูป่าครับ ซึ่งต้องรับ quest ก่อนถึงจะได้ได้รับครับ ซึ่งโกเลมหินจะหน้าตาแบบนี้ครับ ครับโกเลมหินจากตรงนี้ แล้วก็ตีครับ ได้ เอ็กซ์ พี ครับ แต่นี่คือ เอ็กซ์ พี มาเพราะว่ามีคนตีก่อนนะครับพอดีเพื่อนผมตีไปแล้ว ส่วนถ้าคุณอยากไม่อยากคุณขี้เกียจตี คุณสามารถตีบอสได้ครับ บอสมีสองตัวในเกมคือบอสแม่มดและบอส ของ ลิชที่อยู่เกาะที่อยู่ในเกาะหินครับ บอสแม่มดอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในแม่น้ำบึงของต้นไม้ นี่เข้าเข้ามารับประตูวาร์ปมิติ ต้องมีเพื่อคันจิขึ้นไปนะครับ บอสแม่อยู่ตรงนี้ครับ บอสแม่มดอยู่ที่ปาเพ quest แปดพันเก้าแปดพันห้าร้อยครับ บอสจะอยู่เกิดตรงนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นหนึ่งชั่วโมงอุด นี่ครับ บอสแม่มดอยู่ตรงนี้ บอสแม่มดตรงนี้ตานี่ครับ เป็นแม่มดตัวสีสีเขียว ซึ่งบอสแม่มดจะมีหินในการหลบหลีกครับ ซึ่งเราต้องตีเขาให้ได้ครับ อันนี้ผมจะไม่ตีนะครับ เพราะว่าอันนี้ ผมจะมารีวิวอื่นครับ แต่ถ้าเจอก็ตีนะครับ เพราะแต่ว่าระวังนะครับ ต่อไปเรื่องของ Rich นะครับ เราไปกันเลย ต่อไปเข้าไปห้องของ Rich ซึ่งบอสของ Rich อยู่บนหอคอยอยู่บนปราสาทหินครับ ซึ่งมีทางเข้าอยู่ครับ ทางเข้าเป็นทางเล็กๆครับ บอสลิชสามารถใช้ใช้เวทในการโจมตีได้หลายรูปหลายทางครับ แล้วก็มี ulti ulti ในการระเบิดตัวเองเพื่อ damage หมื่นห้าพันครับ เพราะว่า เรามีเลือดอยู่ประมาณนี้ครับเลือดเราจะตายได้เลย นี่ขนาดเข้านะครับ นี่คือบอสที่ของของริชครับ เมื่อโจมตีแล้วบอสอาจจะหลบได้ครับ นี่ครับ นี่ครับเรื่องของไฟจะตีบอสได้ครับ แต่ว่าตัวอื่นก็ตีได้เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องระวังหน่อย ถ้าไม่ระวังก็แบบนี้ครับถึงจะตาย ส่วนที่นี่คือที่ของ dungeon จะมีทั้งหมดสามชั้น ซึ่งจะเกิดขึ้นหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่เวลเราจะเจ็ดร้อยห้าสิบลงไปถึงเล่นได้ครับ แต่เวลต่ำกว่านั้นลงได้ครับ แต่ว่าอาจตายได้เร็วกว่า ชั้นที่หนึ่งจะเป็นการอยู่ในเขาวงกตครับ ต้องใช้เปิดเปิดหูฟังหรือว่าเปิดเสียงครับ เพื่อฟังเสียงครับว่าประตูจะมีเสียงเหมือนหิ่งห้อยครับ เมื่อเข้าใกล้จะเสียงดังขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ระวังครับมีมันจะมีมอนอยู่สองตัวครับ เป็นมอนที่ตีแรงมากครับ ตีถึงเจ็ดพันเลยครับ ตอนนั้นบินอยู่ที่สูงเข้าไปครับ ส่วนที่สองจะเป็นชั้นของการตีบอสบอสพืชบอสต้นเป็นบอสดอกไม้ต้นไม้ครับ ซึ่งถ้าตีตายแล้วประตูก็ประตูสีทองจะปรากฏออกมา ซึ่งก็ต้องหาตามแบบเพราะว่าแบบจะหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปหมุนมาครับ ส่วนชั้นที่สามจะเป็นการเป็นการตีบอสของบาสซึ่งเป็นบอสของอ่า บอสของไอตัวเพชรครับบอสเพชรไฟที่อยู่ในเรื่องเรื่องครับ ตอนนี้คือการรีวิวของ Grimoires Fire นะครับสี่แถบซึ่งจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก skill ครับ skill ที่หนึ่งจะ skill หมัดไฟครับ ตีปกติเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ skill skill ที่กดกดคลิกค้างครับคลิกคลิกซ้ายค้างเป็นการปล่อยไฟข้างหน้าครับแบบนี้ ส่วน skill นี้เป็น skill ในการหยิบหัวเพื่อนเข้ามาครับ ต้องอยู่ใกล้เพื่อนครับกดแล้วกด G หรือกดที่ตัวของตัวเพื่อนครับจะเป็น skill ขึ้นมา แล้วนี่คือ skill สี่ครับ skill skill สามครับเป็น skill นี้ของการยิงไฟไปข้างหน้าครับเป็นเป็นลำแสง skill นี้แรงมากครับติดเผาครับ ติดเผาติดเผาได้ตั้งแต่ว่าคุณอัพ stat เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ครับตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าอัพเยอะไฟยิ่งเผาแรงแล้วก็ยิ่งโจมตีแรงครับ ส่วน skill นี้ skill ที่ skill สี่ skill ของการบินเป็น skill ที่บินขึ้นมาแล้วก็รวบรวมพลังแล้วก็ยิงไปเป็นกระสุนไฟครับ skill คนนี้สามารถล็อกเป้าได้ครับล็อกล็อกเป้าได้แต่ละตัวได้ครับ หมุนคุณสามารถหมุนหน้าจอหรือว่าไปอย่างไหนก็ได้ครับเนี่ยแต่คุณจะไม่สามารถขยับได้นะครับ ส่วน skill skill นี่คือ skill ulti ครับใช้สามร้อย mana ซึ่งคุณต้องอัพ mana ให้เยอะครับ ซึ่ง คุณจะได้อัพ mana เยอะแบบนี้ครับแต่คุณอาจจะเยอะกว่านี้เพราะว่าแต่คนใช้เผ่าไม่เหมือนกันเนาะ skill นี้ครับเป็นการระเบิดตัวเองครับนี่ครับ จะเป็นการรวบรวมพลังแล้วก็อยู่นิ่งๆครับ skill ที่มีข้อเสียครับเพราะเพราะว่าถ้าคุณอยู่นิ่งๆนี้คุณอาจจะโดนมอนตีหรือออฟตีและตายครับ ดังนั้นคุณต้องหลบไปดีก็ถึงใช้พลังนี้ได้ ครับเป็นการนี้ระเบิดตุ้ม รอสักครู่นะครับ เพราะว่ามันหายประมาณสักห้าวิครับ แล้วก็จะแบบนี้ หลังจากที่ skill เสร็จคุณจะขยับไม่ได้ครับ คุณจะคุณสามารถมึนงงครับ คุณจะไม่ขยับไปไหนได้เลยประมาณห้าวินาทีครับ นี่ครับหายแล้ว และนี่คือ skill ของแปลงร่างครับ ครับตอนแรกนี้จะมีจะมีการเพิ่มพลังหลายอย่างครับ ตั้งแต่เพิ่ม damage ตรงนี้ครับ เพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆจนถึง สองหมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับ skill ของ skill ที่สี่ skill ที่สี่ใหม่ครับ skill นี้จะเป็นการแบบยิงรอบตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีการ heal เลือดทุกๆห้าวิถึงสิบวิครับ และคนที่ตายในวงนี้ครับที่เป็นเพื่อนๆเราหรือพันธมิตรของเราครับจะสามารถเกิดไปได้เป็นร่างของไฟ แต่ถ้า skill นี้หมดเมื่อไหร่คุณก็เขาก็ตายเหมือนเดิมครับ ส่วนคุณก็กลับมาเดินช้าเหมือนเดิมด้วยครับ อันนี้คือเขาเร็วขึ้นนิดหน่อยเร็วขึ้นนิดนึงครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จบคลิปนะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ บายครับ see you later เจอใหม่ครับหมีเล่นเกม